ครับสวัสดีครับก็เจอกัน กับหน้าเดิมๆสภาพเดิมๆภายในสวนอีกแล้วครับตอนนี้ก็เป็นช่วงเย็นๆครับหลังจากเลิกงาน วันนี้ผมก็จะ พามาดูครับ พามาดูกล้วยครับที่ว่ามัน สุกคาต้นครับสุก บนเครือเลยครับ แล้วก็มันมีรังนกอยู่ครับ แต่วันนี้แปลกๆครับก็คือมันเงียบๆครับไม่มีตัวนกผมจะขึ้นไปดูครับว่า นกมันยังอยู่หรือเปล่าครับ ก็ยังวนเวียนอยู่กับกล้วยเครือเดิมนี่แหละครับ วันนี้ก็จัดการเอา บันไดมาเรียบร้อยครับนี่ครับ เดี๋ยวจะขึ้นไป ดูครับว่า สภาพเป็นยังไงครับ นี่ครับสภาพรังนกครับ ผมไม่รู้ว่า ตัวไข่มันหายไปไหนครับ อาจจะมีแมวหรือว่าอะไรมากินก็ได้ครับ มันไม่มีแล้วครับนี่ครับ ตอนแรกก็กะว่าจะจะตัด ตัดเอาแค่ครึ่งเครือครับ เฉพาะช่วงล่างที่ว่า มันไม่มีรังมันครับ เพื่อว่าจะให้มันฟักไข่ต่อแต่ว่า มาวันนี้ก็คือ ไข่มันหายไปแล้วครับตอนนี้ผมก็พยายามที่จะหาว่า ไข่มันหล่นลงมาข้างล่างหรือเปล่าครับ ถ้าไข่มันหล่นมันก็ต้องมีเศษซากครับ อยู่แถวนี้ครับ แต่หาดูทั่วครับมันไม่มีครับ ผมก็ต้องสันนิษฐานว่า อาจจะมี ตัวอะไรสักอย่างครับไปกินไข่มัน แต่ถ้าให้ผมสันนิษฐานแล้วก็ เป็นไปได้มากที่สุดก็คือผมคิดว่ารังมันอยู่ตรงตำแหน่งที่ กล้วยสุกพอดีครับ เพราะว่ามันมีรอยของ พวกหนูคล้ายๆหนูกระรอกครับมาแทะกินกล้วยสุกอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่รังมันไม่ปลอดภัยครับเพราะว่าเวลาหนูหรือว่ากระรอกมากินกล้วยมันก็ต้อง มาทับรังมันแน่นอนครับเพราะว่าตำแหน่งมันอยู่ตรงกันพอดีเป๊ะเลยครับกับกล้วยสุกกระรอกหรือหนูอาจจะเผลอ ทำไข่มันหล่นหรือว่าอาจจะ ได้ของแถมครับกินไข่มันไปด้วยก็ได้ครับนี่คือข้อสันนิษฐานตามความคิดของผมตอนนี้ครับ ขั้นตอนต่อไปผมก็คงต้อง ตัดเครือกล้วยลงมาตามปกติครับเพราะว่าตอนนี้นกไม่อยู่แล้วครับ <laughs> ก็ต้อง ขอโทษคนที่รักนกรักอะไรด้วยนะครับแต่ว่า ผมก็ขอยืนยันครับผมไม่ได้ไป รบกวนหรือว่าไปทำลายรังของนกแต่อย่างใดครับ นี่ครับก็ตัดลงมาเรียบร้อยครับ กล้วยครับ พร้อมด้วยรังนกครับแต่ว่า นกมันทิ้งรังไปแล้วครับ พร้อมกับไข่ก็หายไปด้วยครับ ผมว่า แม่นกมันก็คงไม่ได้คาบไข่มันไปแน่นอนครับ โดยธรรมชาติครับมันอาจจะ โดนตัวอะไรมากินครับ ก็เป็นธรรมดาของสัตว์ที่อยู่ตามธรรมชาติครับ กว่าที่จะ เติบโตผ่านพ้นอันตรายมาได้ก็ มีความเสี่ยงอยู่มากเหมือนกันครับ ครับ ความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียงลาภยศเงินทองบางทีอาจเป็นเพียงแค่มายาครับแล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหนอยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆตัวเราครับตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไปทุกๆสิ่งที่มีอยู่มากมายล้วนแล้วต้องกลายเป็นอดีตครับก็รู้จักความพอดี ไม่ซีเรียสกับชีวิตและอย่าไปยึดติดมากเกินไปอะไรๆก็ดูดีไปหมดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขแล้วก็ จงรวยทุกทุกท่านครับสวัสดีครับ